ผู้นำวงมายด์ บดินทร์ เจริญราษฎร์ถ่าย pre-wedding อีกครั้งสร้างความน่ารักในสไตล์เกาหลีโดยสวมเสื้อสีทองที่ชัดเจนกับภรรยาสาวคนเดิม กร ษิภูตา เพื่อแสดงความหวานอย่างต่อเนื่องแม้จะมีทายาทฝาแฝด ‘น้อง Music และ ‘น้องลีริค ที่น่ารักเป็นโซ่ทองคล้องใจแต่ทั้งสองยังคงเติมความหวานให้กันอย่างต่อเนื่องโดย บดินทร์ได้โพสต์ภาพชุด pre-wedding สุดละมุน พร้อมแคปชั่นว่า อันยอง pre-wedding อีกครั้งกับคนเดิม งานนี้เรียกได้ว่าความหวานไม่เคยแผ่วจริงๆทำให้แฟนๆแห่กดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างรัวๆเมื่อนักร้องหนุ่ม สุดอบอุ่น บดินทร์หรือ กร ษิภูตา ควงแขนภรรยาสาวคนสวย กร ษิภูตา ไปถ่าย pre-wedding อีกครั้งในสไตล์เกาหลีสุดคิว แม้จะมีทายาทฝาแฝด ‘น้อง Music และ ‘น้องลีริค ที่น่ารักเป็นโซ่ทองคล้องใจแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังคงเติมความหวานให้กันอย่างต่อเนื่องโดย บดินทร์ได้โพสต์ภาพชุด pre-wedding สุดละมุน พร้อมแคปชั่นว่า อันยอง pre-wedding อีกครั้งกับคนเดิม งานนี้เรียกได้ว่าความหวานไม่เคยแผ่วจริงๆทำให้แฟนๆแห่กดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างรัวๆเมื่อนักร้องหนุ่มสุดอบอุ่น บดินทร์หรือ กร ษิภูตา ควงแขนภรรยาสาวคนสวย กร ษิภูตา ไปถ่าย pre-wedding อีกครั้งในสไตล์เกาหลีสุดคิว แม้จะมีทายาทฝาแฝด ‘น้อง Music และ ‘น้องลีริค ที่น่ารักเป็นโซ่ทองคล้องใจแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังคงเติมความหวานให้กันอย่างต่อเนื่องโดย บดินทร์ได้โพสต์ภาพชุด pre-wedding สุดละมุน พร้อมแคปชั่นว่า อันยอง pre-wedding อีกครั้งกับคนเดิม